สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกันมานานนะครับคลิปนี้อยู่ในสวนไผ่กันสักหนึ่งวิดีโอนะครับคลิปนี้ ผมจะพามาดูความสูงของไผ่ ที่ไม่มีขีดจำกัดนะครับย้ำว่าไม่มีขีดจำกัดเพราะว่ามันสูงมากก่อนอื่นผมจะให้ดูไผ่ซางหม่นก่อนนี้เลยผมปลูกมาสี่ปีนะครับมีการจำกัดลำมีการแต่งกิ่งไผ่ซางหม่นไม่ใช่ไผ่ลำเดี่ยวนะครับเราต้องแต่งกิ่ง แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยลำรุ่นหลังๆจะไม่ค่อยมีแขนงนะครับซางหม่นก้อนนี้สูงมากครับเมื่อเทียบกับไม้สัก background ข้างหลังเป็นไม้สักนะครับเป็นไม้สักที่มีความสูงประมาณยี่สิบเมตรขึ้นและดูลำไผ่ซางหม่นลำนี้ สูงเกือบๆเท่ากับยอดไม้สัก ตามที่ลูกศรชี้เลยนะครับสูงมาก ไม้สักต้นนี้มีอายุหลายสิบปีนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ผมก็เห็นแล้วผมรักษาไว้เพราะว่ามันหายากกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับก็เลยไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่จำเป็นต้องตัดด้วยก็เลยอนุรักษ์ไว้ในสวนนะครับความสูงของไม้สักก็น่าจะสามสิบเมตรนะครับแต่ไผ่ซางหม่นกอนี้ บางลำยังแข่งกับไม้สักอยู่นะครับยังมีความสูงอยู่นะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าเขาจะยืดหาแสง ด้วยกระบวนการทำงานของออกซิน เดี๋ยวเรื่องฮอร์โมนออกซินผมจะเล่าให้ฟังในคลิปหลังๆนะครับอีกโซนหนึ่งผมจะให้ดูไผ่ป่ากอนี้ไผ่ป่ากอนี้อยู่ข้างสวนนั่นแหละ ผมไม่ได้ปลูกนะครับ ดูความสูงของเขาเมื่อเทียบกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ลูกศรชี้ไปเนี่ยทางด้านขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยคือไม้ขี้หนอนนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือคือยอดของไผ่ป่ากอนี้เลยนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรนะครับความสูงเห็นไหมครับสูงมากผมถึงบอกตอนต้นคลิปว่าความสูงของไผ่ไม่จำกัดเขาจะยืดหาแสงพืชทุกอย่างนะครับพืชทุกชนิดจะยืดหาแสงในระยะเวลาการเติบโตเท่ากันหมายถึงต้นไม้ขี้หนอนต้นนี้กับไผ่กอนี้ อาจจะเกิดในเวลาไล่เลี่ยกันแล้วได้แสงเท่ากันต่างเจริญเติบโตไม้ขี้หนอนต้นนี้เป็นไม้ยืนต้นไผ่ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับ แต่อายุของไผ่ก็ไม่น้อยกว่าห้าสิบปีมันก็ต้องแข่งกันสูงขึ้นไปไผ่ก็ไม่ยอมแพ้พัฒนายอดพัฒนาลำให้สูงขึ้นไป อันนี้เป็นไผ่ป่านะครับที่ผมให้ดูเนี่ย และนี่ก็เป็นไผ่ซางหม่นที่ผมปลูกบังแสงทางด้านทิศตะวันตกจากซางหม่น ถ้าปลูกเดี่ยวนะ มันจะไม่ค่อยสูง แต่ถ้าปลูกเบียดเสียดกันทำเป็นแปลงใหญ่เนี่ยเขาจะแข่งกันเบียดกันขึ้นหาแสงนั่นคือประสิทธิภาพของฮอร์โมนออกซินที่มีอยู่ในพืช เดี๋ยวเรื่องออกซินผมจะพูดให้ฟังทีหลังนะครับหากถามผมว่าไผ่ทุกชนิดสามารถสูงได้กี่เมตรก็ดูคลิปนี้แล้วไปทดลองปลูกดูผมปลูกไผ่ในที่ร่มก็โตเหมือนกันเป็นที่สายพันธุ์ไผ่ด้วยนะ อันนี้เป็นไผ่ลำแกร่งนะครับแต่ถ้าเป็นไผ่ลำอ่อนอย่างพวกกิมซุงเนี่ย เขาจะไม่ยืดหาแสงลำเขาจะเลื้อยไป การปลูกไผ่เราต้องรู้จักสายพันธุ์ต้องเลือกด้วย สายพันธุ์ไหนที่ดีปลูกแล้วบริหารจัดการกอง่าย เราค่อยเลือกมาติดสวนนะครับ ซึ่งเรื่องราวของไผ่แต่ละชนิดที่ผมปลูกที่ผมรู้นะ ผมได้เรียบเรียงไว้ใน Sivakorn Channel ทั้งหมดแล้วนะครับ จัดเป็น playlist ไว้อย่างดี ก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ